สวัสดีกันอีกหนึ่งคลิปนะครับผมกับทีมงาน T.O.D MODIFY by ของแต่งวัยรุ่นนะครับผม วันนี้มาดูท่อนะครับผม T.O.D Header นะครับผมภายใต้แบรนด์เครือเดียวกันนะครับผมในนาม T.O.D นะครับผมวันนี้เป็นท่อของ D-MAX 2020 ตัวนี้นะครับผมมีโปรดีๆมาฝากครับสำหรับโปรเทิร์นแคทนะครับผมกลับมาอีกครั้งตามคำเรียกร้องนะครับผมสำหรับโปรเทิร์นแคทนะครับ สำหรับลูกค้าคันนี้นะครับผมเป็นแคทนะครับรหัสดูตรงไหนครับรหัสดูตรงนี้นะครับผมตัวท้ายนี้นะครับผมสำหรับคันนี้เป็น 830 นะครับผมถ้าลูกค้าเอาแต่แคทตัวนี้มาขายเราก็รับซื้อนะครับให้ราคาอยู่ที่สำหรับตัวนี้นะครับ 2,500 บาทนะครับผม สำหรับคันนี้ลูกค้ามาใส่ท่อออกท้ายไปไดนะครับผมตัวนี้ต้องเพิ่ม 2,000 บาทนะครับผมติดตั้งให้เรียบร้อยเลยนะครับไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มคือ 2,000 บาทจบเลยนะครับผม แต่ถ้าลูกค้าท่านไหนจะใส่เป็นท่อหน้าเพลานะครับผมติดตั้งได้เลยนะครับไม่ต้องจ่ายสตังค์สักบาทเดียวนะครับผมเอารถมา เทิร์นแคทเก่าเอาท่อใหม่กลับไปเลยค่าติดตั้งไม่ต้องเสียนะครับรับประกันอีก10 ปีเหมือนเดิมนะครับผม นี่นะครับ สวยๆแบบนี้นะครับออกท้ายไปได้นะครับผม ไมโนล็อกนะครับผมเหมือนเดิมนะครับผมระบบหูเกี่ยวไมโนล็อกนะครับหมดปัญหาเรื่องสปริงดีดท่อนะครับ สวมตรงรุ่นแบบนี้เลยนะครับเป็น multifunction 4ท่อนนะครับผมอยากเปลี่ยนไปเป็นหน้าเพลาอยากไปออกที่เดิมปลายสปอร์ตเปลี่ยนแค่ปลายอย่างเดียวนะครับผมจบเลยไม่ต้องเปลี่ยนทางเส้นนะครับผม นี่คือเสน่ห์ของท่อ T.O.D นะครับลองฟังเสียงกันสักหน่อยนะครับผมสำหรับออกท้ายไปได้นะครับใน 2020 นะครับ เสียงประมาณนี้นะครับผมสนใจก็ทักทายเข้ามาได้เลยนะครับชอบทรงไหนนะครับมาดูกันนะครับแคททุกตัวสามารถเทิร์นได้หมดเพียงแต่ว่าต่างรหัสต่างราคาเท่านั้นเองนะครับผมอาจจะต้องเพิ่มเท่าไหร่บางรุ่นได้เงินทอนกลับไปด้วยได้ท่อใหม่ด้วยก็มีนะครับผมโอเคฝากกันด้วยสำหรับโปรเทิร์นแคทนะครับผมกับทีมงาน T.O.D MODIFY by ของแต่งวัยรุ่นแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ